ชุดการแสดงอ๋อ อ๋อ <laughs> ทางด้านนี้ก็รออยู่นะครับว่าชุดการแสดงทำไมไม่บอกว่าพร้อมแล้วที่ไหนได้เขาบอกว่าไมค์ยังขาดอยู่นะครับเสริมไมค์นิดหนึ่งนะครับ
เออ
ช่วงนี้ชิวๆไว้ก่อนนะฮะเราพยายามที่จะ สร้างบรรยากาศให้ทุกท่านได้คลายความกังวลใจเพราะว่าชุดการแสดงจากนี้ไป จะเป็นชุดที่ให้ความบันเทิงให้ความสุขกับทุกท่านแน่นอนครับว่าหนึ่งปี
ค่ะการแสดงชุดต่อไปนะคะหัวอก
ครับผม
หัวอกแม่นะคะจากโรงเรียนหล่มเก่าพิทยาคมค่ะนะคะ
ครับผม ขอเสียงปรบมือต้อนรับการแสดงจากหล่มเก่าพิทยาคมครับ
ค่ะจากท่านผู้ในการสหบุญแถมนะคะผู้ในการโรงเรียนหล่มเก่าพิทยาคมคณะครูอาจารย์นะคะสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขตสี่สิบพร้อมแล้วตอนนี้ค่ะขออนุญาตเรียนเชิญท่านนะคะได้รับชมและรับฟังณบัดนี้ค่ะ
มาดี หนึ่งสองสามสวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุภูทุกคน มือนี้มูเฮาตัวแทนจากโรงเรียนลมเกาพิทยาคมไกได้มาแสดงนิทานพื้นบ้าน ในเรื่องหัวเอิกแม่ ขอเชิญรับชมรับฟังได้แล้วค่ะ
ตั้งแต่โดนมาแล้วมีสองผัวเมียคู่หนึ่งชื่อนายคำร้อยกับนางคำแหลว
ค่อยซื้อคำลอย เด้อพี่น้องเด้อค่อยเป็นผัวอีคำแล้วเฮาสองคนฮักกันหลายหลาย
ส่วนค่อยเนี้ยซื้อคำแหลวเด้อค่อยเป็นเมียของไอ้คำหลอยเฮาสองคนเนี้ยฮักกันหลายเติบ
ทั้งสองมีอาชีพขายขนมเส้น
มาเด้อพี่น้องเด้อขนมเส้นลมเกาแซ่บหลายหลายมาเด้
มาเด้อ
อ
และก็ได้มีลูกสาวนำกันผู้หนึ่งชื่ออีปาน
ค่อยซื้อปาน ค่อยเป็นลูกสาวของอีพ่อคำลอยกับอีแม่ คำแหลวค่อยอายุสามขวบ
อีปานมีหางกายแข็งแหงดี แต่มีปานหูพลอยตีนอยู่ถึงหน้าผากพ่อมันก็เลยตั้งซื้อให้ว่าปาน มื้อหนึ่งคำลอยกับคำแหลวได้พาลูกไปเที่ยวงานขนมเส้น
โอ้
โอ้โห โอ้ โอ้ โอ้ดูสาวงามจังเออผู้บ่าวนู้นก็งามจังโอ้
โอ้งามเธอนะ โอ้ สิงซาสวรรค์โอ้สิงซา
ลุกลุก สาววัดโอ้
โอ้
มาพุ่นมาพุ่นโอ้ โอ้
โอ้น้าไผ่งามจังนะโอ้งามจังรอทั้งนั้นเลยโอ้
โอ้ โอ้ดูดูดู โอ้
คำลอยกับคำแหลวก็ฟังแต่เบิงของซื้อของ จนลืมเบิงลูกเจ้าของ
ไอ้ ส่งงามจัง
อีปานก็ได้แต่นางให้ อีปานก็แลเล่นย้อนความสุขสน
โอ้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 แมงกะเบียแมงกะเบียแมงกะเบีย อีพ่อ อีพ่ออีแม่
อีปานเล่นจนลงกับพ่อกับแม่ เป็นตาดีโตนดีโตน
อีพ่ออีแม่อยู่ไหน
ก็เลยได้แต่นางให้อยู่หลังวัด
อีพ่ออีแม่อยู่ไหน
ไอ้ ลูกเขาเด้
เอออีปานเดะเห็นอีปานบ่
อีปาน
อีพ่ออีแม่
ปาน
อีปาน
ปาน ไปไปนำไห่ปานกัน
อีปาน
ปาน
ปาลูก
ปานลุก
วางหั่นนางคำแล้ว ผู้เหลืองซื้อเรื่องความโหดอำมหิต
อีพ่ออีแม่
ขี้ทีแล้วก็มีไฟเม็ดบักใหญ่อยู่ถึงหน้า
พ่ออีแม่
กะยางมาพออีปานพอดี
ชมเอ่ยชมงามอารามแท้แลตะลึงได้เจอครั้งหนึ่ง
พ่ออีแม่ อีพ่ออีแม่
เสน่ห์ซึ้งตรึงใจ ครั้งเดียวได้ชมสมัครพิรมรักใคร พัน
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องค่อยซื้อคำไฟไม่ต้องงงเดี๋ยวว่าค่อยอยากซื้อคำไฟนะโอ้ยไฟเป็นบักไง ไฟเสน่ห์ก็อีบอกให้ไฟเสน่ห์ มือนี้นะค่อยอีบอกหยังค่อยมาเฮียวงานขนมเส้นของเฮอลมเกานะอุ้ยมันคักคักมันแน่อีบอกอย่างเด้อค่อยนะงามมีเสน่ห์หมูปานโอ้ยเสื้อบอเสื้อบองามจังเลยก็เสื้อเสื้อแดงอู้ โอ้ยก็อีกกลับบ้านแล้วล่ะเนาะ เห็นว่าอีอ้อมไปหางหลังวัดมันมอดี
อีพ่ออีแม่
เสียงใครมาอยู่นี่ เสียงใครวะ อีล่าตัวโลพูดแต่ยังมันนั่งอยู่เดียวอยู่นี่
คอยซื้อปานคอยหลงทางกับอีพ่ออีแม่
ลงหาง ให้นาผ่ายไผ่ให้อีมอดอีพออีแม่ตัวบอไปบอไป
แฮติแฮติ
ไปมาดำน้ำมามา
นางคำไฟได้ใช้อุบายตัวให้อีปานไปกับเจ้าของ หวังอีไซมันเป็นขี้ข้ารับไซโต โดยบอกว่าอีพาไปหาอีพออีแม่ก็ย้อนความเป็นเด็กน้อยก็หลงเสือ อีกฟากหนึ่งของผู้เป็นพ่อเป็นแม่ ก็ได้แต่นำหาลูกใจทุกข์ระทมทรมาน นำหาจนเบิดวัดและก็บ่พอ
ปาน
อีปาน
ปาน
ปานลูก
ปาน
ปานอยู่ไหน
ปานลูก
เห็นลูกค่อยบ่เห็นลูกค่อยบ่เห็นลูกค่อยบ่
ปาน ปาน
อีปาน อีปาน
ปาน ปาน
ลูกหน่อลูกมาห่างหายจากเอิกแม่
ปาน ปาน
เศร้าจริงแท้ ลูกหยามาจากหาย คือชีวีแม่นี้สิ้นมาหลาย จนจากกายแม่ไป ไรวี่แวว
ปาน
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 ปาน ปานลูก ปาน
หลายปีผ่านไป อีปานกะใหญ่เป็นสาวแล้ว อีปานอยู่กับนางคำไฟ โดนจนน่ะลืมว่าพ่อกับแม่แท้ๆของเจ้าของหั่นเป็นไผ ตลอดเวลาที่ผ่านมา อีปานก็บ่รู้ว่านางคำไฟบ่แม่นแม่แท้ๆก็ฮักปานนำแม่ของเจ้าของ ย้อนความกตัญญูของอีปาน อีปานก็ได้เฮ็ดงานอย่างหนัก เพื่อตอบแทนบุญคุณของนางคำไฟ
อีปานกว่าอย่างนี้กว่าคือแม่เนี่ยกว่าเป็นบอ โอ้ยเลี้ยงเสร็จเอาศพมาหน้ามันเลี้ยงเลย
แม่แม่ว่าอย่างก่อนแล้วแล้วค่อยเป็นลูกผู้ใด
โอ้ยแม่ก็หลงก็ลืมเนาะแม่ก็แก่แล้วอีลาก็เป็นลูกแม่นี่นะ ไปไปไข่ผัก
ไข่ผัก
จ้า
มื้อหนึ่งอีปานกับนางคำไฟได้ออกไปขายผักนำกันอยู่ตลาด และยามหั่นนางคำแหลวก็ได้หาบขนมเส้นออกมาขายอยู่หมู่บ้านของนางคำไฟ อีปานก็ส่ กโมกเขตผักเคียจนเบิดก็เลยถึกนางคำไฟดาตบตี
อีปานของซื้อของขายโอ้ยเฮ็ดอย่างเฮียโอ้ย
นางคำแล้วหันไปพอพอดีก็เลยอีเข้าไปห้าม
ปาน
ใจเย็นๆใจเย็
ไม่ต้องมายุ่งกับลูกค่อย
นๆอย่าเหตุกันอย่าตีลูก อีปาน
พอได้เห็นหน้าอีปาน นางคำแล้วก็แน่ใจคักๆว่าอีปานเด็กน้อยผู้นี้คือลูกของเจ้าของที่พัดพากจากกันมาโดนหลายปี
อีปาน อีปานปานลูกแม่จำแม่ได้บ่ปานปานไปกับแม่
อย่ามาด่า
ค่อยบ่ได้ด่าเด้อเนี่ยลูกค่อยอีปานไปกับแม่
ลูกค่อย ลูกค่อย
ทั้งสอง
ลูกเจ้า
ปาน
ต่างญาติกัน
คนไหน
ลูกค่อย
สิเอาโตอีปานให้ได้
ปาน
จนเรื่องเดือดร้อนไปฮอดนักปราชญ์ที่อยู่ในหมู่บ้านนี่
อีพี่บาอย่าไปยุ่งกับมัน
ปาน
นักปราชญ์ก็เลยคิดอุบายหาความจริงว่าไผคือแม่แท้ๆของอีปาน
มันเป็นพี่บาอยู่กับแม่ต้องเป็นลูกแม่ ลูกแม่อยู่กับ
เอาเอาเอาเกินอย่างขึ้นเกินอย่างขึ้นสูงบ่ค่อยดุย
นางห้าเนี่ยมันมาห้ามันลูกใครเป็นลูกมัน
เอา
บ่แม่นอีปานเนี่ยลูกค่อยเนี่ยอี
ไฟหลุด
เอา
ปานเนี่ย
เอางี้เอางี้ให้ญาติอีปานไหนก็เอาไปเลี้ยงรถ
ลูกค่อย
ปานปานลูกปานปานลูกปานปาน
แม่ป้าลูกแม่ อยู่กับแม่ลูกแม่
ปาน
นางคำแล้วพอเห็นลูกเจ็บก็เฝ้าปล่อยมือออกจากแขนลูก
ปาน
นางคำแล้วก็ได้แต่ห้องห่มห้องไห้อ้อนวอนของลูก
อีพี่บ้า
มากับแม่
คืน
ลูกค่อยจำไว้
ค่อยขอ
ลูกค่อย
ปาน
นักปราชญ์เห็นจังสีก็เลยเว้าขึ้นมาว่า
ลูกค่อย
ปานลูกแม่ปานลูกแม่ปานปานลูกแม่
ปานคำไฟบ่แม่นแม่ของมึงดอกคนเป็นแม่แท้ๆเขาบ่เฮ็ดให้ลูกเจ็บหรอกคำไฟมึงน่ะโตดีเฮ็ดให้แม่ลูกคนจากกันบาปหนักเอาลูกเขาไปเลี้ยงเอาเบี้ยงเขาไปอมบ่แม่นลูกกันแท้ๆมันบ่ได้ดังใจดอก
ค่อยขอโทษค่อยผิดแล้วปานแม่แม่บ่แม่นแม่โตแม่โตอยู่ไปหาแม่ต้องไปก่อน
ปาน
และนางคำไฟก็ได้คืนอีปานให้กับนางคำแล้ว
บ่เป็นอย่าง
ถึงโตไกลใส่ไงยังแน่นเหนียวล้อมกลมเกลียวดวงจิตคิดห่วงหาความฮักแม่มีให้นับพรรณนาฮอดเวลาที่แม่ลูกได้พอกัน
ปานลูกแม่
ย้อนความซาบซึ้งในพระคุณของนางคำไฟ
ปาน
อีปานก็ได้ขอบคุณนางคำไฟที่ได้เลี้ยงมาจนเติบใหญ่
มือนี้ลูกซาบซึ้งพระคุณแม่ ตั้งใจแท้ขอกราบแทบเท้าลา ให้เข้าน้ำให้ที่นอนให้ยุดยาฮอดยามลาลูกจากอีจดจำ
ปานคิดฮอดแม่ไปอยู่กับแม่ตอนเราคิดฮอดแม่มาหาแม่เด้อปาน
คนมีโอกาสได้อยู่กับพ่อกับแม่ก็จงใช้เวลาเหล่านั้นให้มีคุณค่าฮักเพิ่นให้หลายๆ แต่ในขณะที่อีกคนบ่มีโอกาสสังสี ในยามที่ลูกเจ็บ ลูกฮ้องไห้ แม่เจ็บและเสียใจหลายกว่า ความฮักของแม่นั้นจึงนับได้ว่ามีค่า ถึงแม้ว่าอีบ่ได้อยู่นำกัน แต่สายใยฮักระหว่างแม่กับลูกก็ยังคงอยู่เสมอ
กล่อมเจ้านอนฝัน
ขอบคุณค่ะ
จะคุ้มกายไม่ห่างไกล จะคุ้มใจไม่เปลี่ยนแปร รักของแม่จะเฝ้าดูแล ห่วงใย จะคล้องเจ้าด้วยบ่วง
ขอบคุณค่ะ
รัก จะพิทักษ์ตลอดไป ให้เจ้าหลับสบายสัญญา
ครับ